สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อมจะมารีวิวในชุด เอ็กซ์ แอล ที Ford Ranger สี่ ประตูนะคะ รุ่นที่ขายดีที่สุดในตลาดนะคะ ตอนนี้
ก็ประมาณสามสิบวิ
เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หก สปีด ราคาอยู่ที่แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน
ช่วงแนะนำตัว
บาทนะคะ วันนี้นะคะมาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ก็คือกระจังหน้านะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ มาพร้อมกับตัวสกู๊ปดำด้านนะคะ ครอบไฟหน้านะคะ ดำด้าน ครอบไฟท้ายดำด้านนะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อ หก นิ้วเห็นหมุดนะคะ ในตัวนี้พร้อมกับแม็กยางขอบ สิบหก นะคะ มีสติกเกอร์แถมให้นะคะ เป็นคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็ตัวเบ้ามือจับเบ้ากันรอย ครอบกระจกนะคะ พร้อมกับตัวโรบาเหล็กแฮมเมอร์นะคะ แม็กของเรานะคะ ลูกค้าลองดูแม็กของเรา ซุ้มล้อนะคะ งานดีนะคะ ไม่มีติดหมุดนะคะ ไม่มีติดกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับราวหลังคาด้านบน โรบาเหล็กนะคะ แฮมเมอร์เลยนะคะตัวนี้ ลองดูดูรอบคันนะคะ ในส่วนตัวนี้เนี่ย สี่ประตูเป็นรุ่นที่เราขายดีที่สุดเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายนะคะ แฮมเมอร์นะคะ ตัวนี้เราก็แถมให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับห่วงแดงสองห่วง แล้วมีตัวคำว่าปิดฝาปิดท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้เป็นดาบนะคะ ดูรอบๆตัวรถนะคะ ดูสวยงามมากนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ทางลูกค้าสังเกตทั้งคันนะคะ ก็คือจะเป็นชุดแถมให้ทั้งหมดทั้งคันเลยนะคะ เป็นชุดฟรีแถมชุดแต่งให้นะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ ลูกค้าสอบถามอ้อมเข้ามาได้เลยนะคะ ดูรอบๆคันนะคะ ตัวนี้สวยงามมาก แต่ตอนนี้กำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เดี๋ยวอ้อมฝากกดติดตามเพจอ้อมหน่อยนะคะ ก็ช่องทางเพจนะคะ ก็คือรับจองฟอร์ดป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะคะ ศูนย์หกสอง สามสี่แปด หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง นะคะ ช่องทาง YouTube นะคะ Ford Ranger เซลอ้อมนะคะ ขอบคุณค่ะ